กล้ามทอง นี่ไง หัวแตก ไม่สนนะครับ ขอซ้ำเลยนะ ซ้ำก่อน เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปเลยละกันนะ เพราะว่าผมไม่รู้เหลี่ยมนะ มีอะไรโยกโยกด้วยเนี่ย อะ เอา เอา อะไรเนี่ย เอาตาย ผมไม่รู้ว่ามันเลื่อนกลับเลื่อนไปเลื่อนมา โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยละกันนะครับนะ ก็วันนี้ก็ผม NEWWY นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นนะครับ map Nextera นะ map ใหม่นะครับ ก็จะเป็น map นี้นั่นเองนะครับนะนี่นะครับ map นี้นะ แต่ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยนะครับนะ เพราะปกติอ่ะผมจะไม่เคยเล่น map ใหม่เลยนะ ถ้าทุกคนดูคลิปผมเป็นประจำอ่ะผมจะเล่นแค่เกาะสวรรค์นะครับนะ แผนที่ผมโหลดไปแค่แค่แผนที่เดียวนะก็จะเป็นแดนชำระบาปนะครับ แต่ที่แบบ ไม่เคยเห็นผมเล่นแดนชำระบาปเลยนะ เพราะว่านะครับ แรงนะครับมันไม่มีแดนชำระบาปครับนะ ดูดิมันไม่มีแดนชำระบาปนะครับ ทั้ง ซี สี่ แล้วก็ แมปใหญ่เลยนะครับ ไม่มีแดนชำระบาปนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลทำไมถึงเอาออกนะครับนะ ก็ผมก็แทบไม่ได้เล่นเลยอะ <laughs> แดนชำระบาปอะเนี่ยนะครับ มันไม่มีแดนชำระบาปเลยนะ เหมือนจะเอาออกไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่หรอกนะครับ เขาไม่น่าเอาออกหรอกนะครับนะ เพราะว่ามันมาแบบคู่กับเกาะสวรรค์ตั้งแต่นานแล้วนะครับ เขาไม่น่าเอาออกง่ายๆหรอกนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราโหลดแผนที่กันก่อนเลยนะ ระหว่างโหลดแผนที่นะครับ เราก็จะไปดูกิจกรรมนะครับของ Garena Free Fire นะครับ ว่ามันมีกิจกรรมอะไรมั่งนะครับนะ มา มาที่หน้ากิจกรรมนะครับ ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้นะ <laughs> เหมือนชื่อเพลงเลยนะครับนะ นี่นะครับเป็นกิจกรรมก็ตามนี้เลยครับ ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะ สิ้นสุดถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับนะ ถือว่าแบบนานเหมือนกันนะเนี่ย มีปืน นี่ด้วยนะครับเวกเตอร์นะ มีปืนเวกเตอร์สีเขียวด้วยนะครับ เพิ่มระยะหนึ่งแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีแจกนะครับร่มนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมทั้งหมดนะครับ มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ skin สัตว์เลี้ยงนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดู ตู้ Lucky Royale นะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรมามั่งนะครับนะ นี่เป็นกิจกรรม ชุด อ่านว่าอะไรนะ อ่านไม่ออกนะครับ ตามนี้นะ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับนะ ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีท่าเปิดตัวนะครับพรมวิเศษนะ นี่นะครับ เป็นแบบตะเกียงนะ พุ่งออกมาจากตะเกียงนะ โคตรเท่นะครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยในเกมกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ยังโหลดแผนที่ไม่เสร็จเลย <laughs> อีกนิดนึงนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรารอแผนที่ก่อน เสร็จแล้วนะครับนะแผนที่นะครับ หกสิบแปด เอ็ม บี นะ เน็กเทอร่านะครับมา สองแมปละนะครับ เป็นเกาะสวรรค์กับเน็กเทอร่านะครับนะ โอ้โห มาเดี๋ยวเราไป ลุยกันครับว่าการเล่นแมปเน็กเทอร่านะครับ <laughs> ผู้ผิดผู้ถูกนะครับนะ จะไปดูกันว่าการเล่นแมปเน็กเทอร่าครั้งแรกของผมมันจะตึงแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับนะ เกมแรกมาก็เจอแมปใหม่เลยนะครับ นี่แหละ เหตุผลที่ผมลบแมปอะ <laughs> ผมไม่อยากเล่นไง ผมไม่เคยลองเล่นเลยจริงๆนะ แค่แบบเล่นผ่านๆนะครับ มา มา เดี๋ยวเราต้องเดินทางไหนเนี่ย เดินทางไหนอะผมไม่รู้ว่าจุดเกิดศัตรูทางไหนนะ อันนี้น่าจะเป็นการเล่นจริงจังครั้งแรกเลยนะครับนะ มา มีใครวิ่งมาหรือเปล่า ผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับ แบบนี้ถ้าผมเล่นแบบวิ่งเออๆหน่อยก็ขออภัยนะ ผมเล่นไม่เป็น <laughs> ผมไม่เคยเล่นเลยผมลบทิ้งตลอดอะ เก็บไปรอบก่อน แล้วแวงไปหมดละนะครับ กลัวมีคนดักนะ เรียบร้อยเพื่อนเราดาวหนึ่งแล้วนะครับ เรายังไม่เจอตัวเลยนะ กล้ามทอง นี่ไงหัวแตก ไม่สนนะครับ ขอซ้ำเลยนะ ซ้ำก่อน โอ้โห เกือบหมด โอ้โห นิดเดียวเองนะ เลือดเหลือห้าสิบกว่า เกือบหมดแล้ว โคตรสวยนะเมื่อกี้เนี้ย โอ้โห การเล่นครั้งแรกของเราก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้แบบเคียวโคตรช่วยชีวิตเลย ถ้าไปบีเคียวเมื่อกี้ก็ตายไปแล้วนะ โอ้โห เมื่อกี้คือโคตรสวยนะครับ เก็บไปสามแล้วนะ เหลือตัวสุดท้ายเลือดเหลือนิดเดียวเอง ได้มาคิวเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปเลยละกันนะ เพราะว่าผมไม่รู้เหลี่ยมนะ มีอะไรโยกโยกด้วยเนี่ย อะ เอา เอา อะไรเนี่ย เอาตาย ผมไม่รู้ว่ามันเลื่อนกลับเลื่อนไปเลื่อนมา <laughs> โอ้โห ตายช็อตนี้ โอ้โห ช็อตนี้แล้วแบบอะไรวะเนี่ย เนี่ยนึกว่ามันแบบว่าเลื่อนมาเลื่อนไปแบบช้าๆที่ไหนได้มันเลื่อนอย่างเร็วเลยอะ อ้าวดาว เรียบร้อย หมดตี้นะครับ <laughs> โอ้โห โคตรเสียดายเลยอะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ ผมไม่เคยเล่นเลยนะ แต่ผมก็เคยเล่นไอ้แมปที่มันกระโดดบ้างนะครับ ไอ้ที่มันกระโดดอยู่ในห้องอะไรนั่นน่ะ อวกาศนะครับ เคยเล่นแค่นั้นนะ เคยแบบเล่นคร่าวๆนะครับ แล้วผมก็ไม่เลิก ไม่ได้เล่นเลยอะ เลิกเล่นไปเลยอะ เพราะว่าผมไม่ชอบนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่วาร์ปเหรอ น่าจะใช่นะครับ ผมยังไม่อยากวาร์ปไป กลัวโดนดัก <laughs> คนไม่เคยเล่นนะเนาะ ระแวงไปหมด ไม่รู้จุดเกิดศัตรู ไม่รู้อะไรเลยนะ ไม่รู้เหลี่ยมอะไรเลยนะ คือมันต้องศึกษานะ ถ้าจะแบบให้ผมเล่นจริงๆอ่ะ มันต้องใช้เวลาศึกษานะ ยิงไม่โดนเลยเลย โอ้ เรียบร้อยดาว เกมนี้น่าจะแพ้ยับเลยนะครับนะ เจอตี้ตึงด้วยเนี่ย กล้ามทองทั้งตี้เลยปะเนี่ย สไนเรียบร้อย เป็นการเล่นครั้งแรกที่แบบ บอกไม่ถูกอะ บอกไม่ถูกจริงๆนะ มันเป็นแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่เลยนะครับ นะครับ นี่ไง แมปที่ผม ที่ผมบอกอะว่ามันโดดสูงนะครับ แมปนี้แหละ ผมไม่เคย ไม่คิดจะชอบเลยนะครับ ดูดิ เดี๋ยวเข้าไป นี่นะครับ นี่มันเกมอะไรเนี่ย โดดนะครับ เกมมาริโอหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้โดดดึงดึงดังดัง ดึงดึงดังดัง โอ้หัวแตกเลย จอยวอ โอ้ระเบิดอีก โอ้โห หมดที่ โอ้ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ โดนยับไปสี่ศูนย์เลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ลบแมปทิ้งเลยนะ ผมว่าผมไม่เหมาะกับแมปนี้จริงๆนะครับ ขอลบทิ้งเลยนะครับ <laughs> ไม่อยากเล่นแบบนี้นะ แต่มันได้โบนัสไง อันนี้แบบมันเป็นข้อดีนะที่มันได้โบนัสนะครับ แต่ผม ไม่เอาดีกว่านะครับ เพราะว่าผมเล่นแบบไม่เป็นจริงๆนะครับนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะต้อง จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ผมจะไม่เล่นแบบนี้นะ <laughs> ผมจะไม่มาเล่นแบบนี้อีกละนะครับนะ โอเคก็ไปแล้วทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ